เอาละครับทุกคน นี่มาอยู่กับช่อง hoonoo นะครับวันนี้ผมจะมาสอนคน การเล่นซูเปอร์ฟุตบอลแบบ ง่ายๆนะครับ เอามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือ กด W ครับ W เดินหน้า S ถอยหลัง A เดินซ้าย D เดินขวา นะครับ แล้วคุณจะเห็นได้ว่า จะมีแถบด้านซ้ายล่างอยู่นะครับ มันเป็นแถบที่สอนการเล่นเนาะ คลิกซ้ายเนี่ย คลิกซ้ายค้างนะครับ นี่ เป็นการเตะโด่ง คลิกขวาค้าง เตะเลียบ เวลาคนเล็งน่ะ มันจะมีการเล็ง2วิธีนะก็คือ1ก็คือคุณเล็งจากหลอดการชาร์จพลังด้านล่างที่เขียนว่า100ตรงนั้นนะครับ กับคุณเล็งจากเส้นสีขาวด้านบน เตะออกไป แล้วคุณจะเห็นได้ว่า บอลจะไปตามนะครับ กด E เนี่ยสไลด์ การสไลด์ในเกมเนี้ย มันจะแบบว่า ไม่ใช่การแย่งบอลสักทีเดียวนะเพราะว่าเกมนี้เป็นการสไลด์เหมือนการพุ่งมากกว่าครับ แล้วก็ สอนอะไรดีวะ ใช่การเลี้ยงบอลนะครับ การเลี้ยงบอลเนี่ยพื้นฐานการเลี้ยงบอลเกมนี้มันจะมีอยู่2รูปแบบหลักๆนะ ก็คือ มีการเลี้ยง แบบใช้การเตะเลียด ก็คือเลี้ยงแบบควบคุมทิศทางนั่นเอง จะติดเท้ามากกว่านะครับ นี่นะเตะเลียด อันนี้เป็นการเลี้ยงแบบ ความเร็วนะครับ มันจะไม่ค่อยติดเท้าเท่าไหร่นะ นี่ครับ จุดต่างของสองแบบนี้ก็คือ การเลี้ยงแบบเนี้ย จะควบคุมทิศทางได้ดีกว่าแต่ บางสถานการณ์เนี่ย มันต้องใช้ความเร็วในการหักหลบ ก็คือ แตะหลบแบบนี้นะครับ แล้วทีเนี้ย พอทุกคนเนี่ยเลี้ยงเป็นแล้วนะครับ ผมจะมาสอน skill move ที่ ขี้โกงขี้โกงด้วยกันนะครับอยู่ เกมนี้ skill move มันมีเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมสอน มาที่อันแรกก่อนเลยครับง่ายที่สุด กระชาก ง่ายครับ นี่100กดแม่งไปเลยเยอะๆแล้วก็วิ่งตามไปครับ อะไรก็ได้เนี่ย ก็วิ่งตามไปเกาบอล วิ่งตามแมวบอล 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 ตัดเข้าในยิงเนี้ย ได้เลยนะเกมเนี้ย ชิวเลยนะ แล้วก็ skill ต่อมาคือ Rainbow ครับ นี่ Rainbow Rainbow ไว้ใช้ครับ ตอนที่ ทุกคนเนี่ย อยากจะ สมมุติว่ามีคนเดินมาปิดตรงนี้หนึ่งคน ตรงนี้หนึ่งคน มีช่องว่างตรงกลาง ซึ่ง สามารถ rainbow ไปได้ทุกทิศทางครับ เช่นผมว่า rainbow มาตรงนี้ผมก็ยิงได้เลยนะครับ สมมติว่าผมเลี้ยงมา มีคนวิ่งเข้ามา มีคนวิ่งเข้ามา rainbow ครับ เรียบร้อยครับ ตัดไม่ได้ท่านี้ ต่อมาครับ Elastico ง่ายเหมือนกันนะผม มันคือการหลอกว่า จะไป ขวาอยากสกูทางขวา เตะบอลไป ทางซ้าย ชากไปขวา เตะซ้าย นี่ครับ ยิง บอกเลยว่าเกมนี้แบบเล่นง่ายครับ โอเคนะ ทนนิดหน่อยนะครับ นี่ การ มีกระชากนะครับ กระชาก กระชาก Rainbow Elastico ต่อมาครับ Double Touch ง่ายๆครับ การ อยากไปทางซ้าย เตะไปทางซ้ายก่อน แล้วคุณก็หันตรงแบบนี้จะเป็นแนวตั้งฉาก นี่ครับท่านี้ใช้ดีมากว่า มีคนอยู่ตรงนี้ คุณต้องไปทางนี้ นี่ มันเป็นท่าที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนทิศทางกระทันหันครับ แบบ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ อยู่ในเซิร์ฟที่ไม่ ping ครับ มา เริ่มกันเลย นี่ผมเลี้ยงไปผมเลี้ยงไป เลี้ยงไปเห็นปะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเข้าโก โก Let's go ซึ่งในการเลี้ยงแบบ ค่อยๆเลี้ยงเนี่ย มันจะมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือบอลมันจะตามเท้าช้านะ แต่มันหักหลบเร็ว ผมเลี้ยงออกเลี้ยงออกมา พลิกตัว ไป ยิง Let's go มาครับ 2-0 คริสเตียโน โรนัลโด นี่นะแล้วจังหวะนี้ครับ เขายังไงเขายังไงยังไง เขาเตะมั่วครับเตะมั่วเตะมั่วโดนเรา เตะมั่วโดนเราแย่งออกมาแย่งออกมาแย่งออกมา แย่งออกมา double touch double touch touch คน touch ใจ touch คน touch ใจ oh my gosh oh my gosh hat trick 48 วินาทีครับ การที่เราเลี้ยงบอลโหดอ่ะ เขาจะทำแฮตทริกได้อย่างง่ายดายนี่ครับไปถึงบอลหลบถึงบอลหลบแล้วผมเลี้ยงจี้ถึงบอลหลบแล้วผมเลี้ยงจี้ผมเลี้ยงหนี ของบอลย้อนไม่ได้ครับไม่ได้ครับ แล้วผมแย่งได้ผมแย่งได้แล้วผมแย่งออกมาผมแย่งออกมาจังหวะนี้เขายังไงเรียบร้อยครับตัวระเบิด ตัวแย่งไปตัวระเบิดตรงจังหวะนี้ ยิงไกล โก โอ้ my gosh สุดยอดเลยครับ ไม่ไรวะนูบ นี่ไงผมไปผมหลุดผมหลุด นี่ครับผมจ่ายโวคาร์ด โวคาร์ด โอ้ยยิงแบบนี้โอ้ บีวิน ดูครับนี่ฮะอาการ เอ้ยไม่ใช่อาคารเอ้ยอาการคนแพ้ คนที่พ่ายแพ้มา30 นัดติดนะครับ Let's go วู้ เฮ้ย โอ้รถดัก โอ้รถดัก ไปครับเลี้ยงเดียวเลี้ยงเดียวเรียบร้อยเรียบร้อย go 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 นี่ผมอังกลาเมทลี่ มาครับจังหวะนี้เลี้ยงจี้มาผมตัดบอลได้ ยิงกำแพงไปทีหนึ่ง เอ๊ะยิงไกล โก และเป็นประตูที่สวยงามครับ จากอีโตชิรินจากริมเซน ครับ เขาเลี้ยงเขายิงแบบนี้เรียบร้อยหรือเปล่า เคลียร์มาครับโคเคลียร์ออกมาแล้วพุ่งไป โดนแย่งไปครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงเลี้ยงเข้ามุมเลี้ยงเข้ามุมแล้วเลี้ยงเข้ามุมแบบนี้แย่งเลยแย่งเลยเรียบร้อยเรียบร้อยครับฉีดยาเตะขวาโก โก โคตรตึง อย่างโหดเลย จังหวะนี้มาครับ มาครับเลี้ยงจี้มา ผมตัดบอลได้ ตัดบอลได้เลี้ยงออกด้านข้าง ตัดเข้าใน เลี้ยงจี้ ชิงกำแพง ยิง โอ้ my god อันคาราเมซี 10 ประตูต่อ 0แล้ว จังหวะนี้ ง่ายจัดครับ ง่ายจัด โอเคนะ นี่ครับ ตัดบอลได้ครั้ง เลี้ยงผ่าน เลี้ยงผ่าน ยังไง ฉีดยาใส่ขวา โก้ มันสุดเกิน